สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวน้อยสิมาเฮ็ดกระทงนะพี่น้อง เฮ็ดกระทงเป็นร้อยมื้อแลงนี่ เตรียมอุปกรณ์นะพี่น้อง เตรียมใบตอง นี่พี่น้อง พันกล้วย จักสิงามบ่งามบ่เคยเฮ็ดจักเที่ยสิลองเฮ็ดแบบให้มันงามจักหน่อยมื้อเช้านี่ก็เฮ็ดให้ลูกชายไปโรงเรียนอยู่ พอลอยได้ล่ะพี่น้องบ่ถึงกับงาม เดี๋ยวสาวน้อยสิเฮ็ดเฮ็ดลองเฮ็ดเบิ่ง สิเฮ็ดให้มันงามขึ้นจักหน่อยแต่บ่เคยเฮ็ดคือกัน มันสิเป็นจั่งใด อากาศก็หนาว ลมคัก
อิหยังอ้าบ่ได้อีก
ได้แล้ว จั่งซี้ว่าซั่นติดติดให้เพิ่น อือ สิเรียง เรียงเลยจั่งซี้ว่าซั่น เฮ็ดไป ให้มันเป็นตั้งก่อน ตั้งซะก่อนจั่งสิเฮ็ดเฮ็ดแบบ สาวน้อยก็บ่เคยเฮ็ดคือกันพี่น้องหัวแต่หัดเฮ็ดเที่ยแรกคือกัน เฮ็ดเที่ยแรก <laughs> งามบ่งามก็ ก็ตามนั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ให้มันพอเบิ่งจักหน่อยบ่ได้ว่าให้มันงามแบบนั่นดอก ให้มันพอเบิ่งสิเป็นร้อยก็ได้ บ่แม่นอัน ตะปูแล้วจ้า มันเป็น ไม้จิ้มฟัน ลูกแม็กหยิบไปมันบ่เข้าพี่น้อง เอาไม้จิ้มฟันตอกเข้า เริ่มจะมีเขาโครงขึ้นมานิดหนึ่ง เขาโค้งความสวยงาม นี่จ้า พี่น้อง ฐานแรกรอบแรก แทนแบบนี้ มันลงสร้างด้วยจ้า เฮ็ดไปตามกระเยื่อมพี่น้อง ตามกระเยื่อมเจ้าของนี่แหละ เป็นเสียกัน แล้วท่านในหลอดด้วย อืมอืมสัตว์กลัว ทางผลละเมิดเออคือจะไปทางใด หาดอกไม้มาตกแต่งกันบัดเฮ็ดกรวยกันบัด เฮ็ดกรวย อะไรพี่ <laughs> พอตากรรมการบ่ บ่ได้เพศประกวดนำเขาเจ้าดอกเฮ็ดเป็นร้อยซื่อนี่ล่ะ ตกแต่รอบแรกพุ่นละ <laughs> มันสิไปผ่านเนาะ บ่ได้สร้างเนาะ มือใหม่เนาะ หัดเฮ็ดไว้เนาะ ข้อยก็เฮ็ดไปตามประสาข้อยนั่นล่ะ <laughs> งามบ่งามก็ เอ้ <laughs> เป็นกรวยอยู่เด้อจ้ะ <laughs> เป็นกรวยอยู่เป็นกรวยอยู่ตั้งอยู่บ่ ตั้งเที่ยงบ่ นี่กระทง นี่เด้อจ้ะจะไปใส่ ให้มันมีสีสันสีอื่นนำ อืม มีอยู่สองต้นหนึ่งพี่น้องโอ้ตาลิตนค่ะหอบ สองต้นน้อยๆ เสือเห็นว่าเอ้านี่เด้ นี่ ไปแซม โอ้ที่มัน แล้วก็สิดอกอันนี้นำ เสือดอกอันนี้ไปใส่น้ำบ่เห็นบ่แดดนี่ อืม มีสีอีกมานิดนึง ดอกบ่พอเดี๋ยวไปใส่อยู่ในบ้านนะจ๊ะ ไปใส่ซ้ำหาได้ก่อน อยู่ในบ้านมีหลายอยู่ บ่ดอกดาวเรืองพอแล้วนี่ดอกก็นายเป็นอ่อนดอกกัน สามปีบ่เหี่ยวนี่นะ อยู่ข้างเฮียนเฮา นี่ มันสิเพิ่มความสวยงามขึ้นมาเห็นบ่พี่น้องมีสีขึ้นมาน้อยหนึ่งงาม นี่แหละมันสิเด่นนำอันดอกอันนี้เลย เพราะว่าสีมันงาม ดอกรักก็มีอยู่แต่ว่ามันเป็นสีขาวแบบ มันมันบ่ค่อยเห็นนะมันบ่เด่นคือสีนี้ สีนี้มันงาม ดอกรักเขาหน่อยก็เด่น นั่นต้นมัน ดอกหลายอยู่ อืมดอกรักเก็บมาแล้วอยู่นี่ก็ ข้างหัวจ้ะ เฮ้ยมีแมงคงม้าด้วยแมงคงม้าด้วยพี่น้อง เคยเห็นบ่แมงคงม้า แมงคงม้าแมงคงม้าแมงคงม้า ทำไมเป็นเด็กน้อยวางได้ถามวางได้วะ ลืมละ อ่าแมงคงม้า นี่ พี่น้อง ไปเลยไปเลย <laughs> นึกว่าหนีฮะหนีไหมไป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  ไปไป กระดึบกระดึบกระดึบไปละ ไปเลยไปเลยประดับความงามดอกรักใส่ ใส่ฐานที่ ชั้นที่หนึ่งจ้ะ หน้า โอ้ยพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะแต่ว่าเหลืออยู่สามดอก สีม่วง เดี๋ยวมาใส่เดี๋ยวจะเอาไปใส่ในบ้านมาใส่ ถือว่าโอเค <laughs> ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วจ้า บ่งามปานใดแต่ก็พอลอยได้ <laughs> เดี๋ยวสักหน่อยสิแช่ใส่กะละมังไว้ ลอยกะละมังก่อนเด้อพี่น้องแช่ไว้อืม โอ้ลอย ดีพี่น้อง ลอยลอยกระทงลอยในกะละมังกันเด้อจ้า เดี๋ยวตอนแรกจะสิไปลอย อืม สู้น้ำอยู่พี่น้อง บ่บ่แข็งบ่ล่มดอก ลอยดีอยู่ ในมื้อแลงไปลอยกระทงกันบ่ฮู้ว่าสิไปลอยไสพี่น้อง ถ้าบ่ได้ไปไสก็คือสิลอยอยู่ สาบ้านนี่ล่ะจ้า สานา